สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมเองนะจ๊ะ เสมอจันทร์ก็ มาเล่นน้ำสงกรานต์วันนี้ก็วันที่ 13 เมษายน 2564 กลับมาเล่นน้ำสงกรานต์จะเล่นอยู่คนเดียวบ่ติดโควิด เพราะว่าอยู่ห่างไกลจากผู้คนห่างไกลจากชุมชนจ้า <laughs> มวนมวนมิตรมวลก็มวลเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ไปเบิงบรรยากาศที่ สมัยแต่ก่อนที่เขาได้เอาไอ้ คล้ายๆว่าหัวหญ้านะจะมาตีกันจ้า ตามไปเบิงเลยจ้า จ้ามื้อนี้ก็ได้มาเล่นน้ำสงกรานต์มื้อนี้ก็ลมพัดแรง ทางนี่ก็เป็นที่เสมอจันทร์ที่ได้ลงเล่นน้ำในวันสงกรานต์ปี 64เนี่ยจากสิ่งแวดล้อมน้ำมูล เล่นน้ำคนเดียวไม่ติดโควิด เนี่ยจ้า บรรยากาศดีๆ สวยงามประทับใจ ดอกคูณกับหน่วยคูณจ้า น้ำก็ใสนะจ้า ดูเลยจ้า น้ำใสดีแห้งอีหลี นี่จ้าบรรยากาศน้ำใสๆจ้า ท้องฟ้าเริ่มครึ้ม พร้อมที่จะตกแล้ว แต่ว่าก็บ่แน่นอนจ้ะ ได้แล้วจ้า นี่ก็เป็นไอ้ หัวไก่ เป็นหญ้าหรือว่าเป็นหญ้านี่แหละจ้าก็เอามา เล่นละเล่นของเด็กพื้นบ้านอีสานต่างจังหวัดบ่ต้องซื้อจ้า หาได้ง่ายๆ เลือกเอาเลยจ้า อยู่แถวๆนี่ก็มีจ้า เนี่ยละจ้า เป็น หัวหญ้าจ้า เอามากับปาร์ตี้ ว่าผู้ใดชนะมันก็สิเป็นอย่างนี้จ้า อันนี้ก็สิคือว่าคนที่ชนะ ถืออันต้นนี้ไว้คนที่แพ้ก็คือหัวขาดไปแล้ว แล้วก็มาแข่งคนต่อไปจ้า ว้าอันนี้เสมอกันจ้า แล้วก็มาหาอีก ถือว่าคนนี้ได้เป็นคนชนะจ้าก็มาหาคู่แข่งอีกคนนึงกันจ้า หาคู่แข่งอีกคนนึงว่าผู้ใดสิชนะ ก็ได้คู่นี่มาแล้วจ้า กสิมา คล้ายๆว่า ใครจะชนะกันแน่ ฝ่ายเสมอจันทร์อันนี้ฝ่ายจันทร์เสมอ 1 2ว้าเสมอจันทร์ชนะอีหลีจ้า มวนมวนไม่แต่มวนก็มวนแล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ต่อเลยจ้าที่แม่น้ำมูลสบายสบาย เล่นน้ำสงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานเล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้เล่นคนเดียวก็บ่ต้องติดโควิด <laughs> จ้า New Normal จ้า เล่นน้ำสงกรานต์สงกรานต์มาแล้ว ปีใหม่ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยเล่นสงกรานต์ เล่นน้ำสงกรานต์ในวันปีใหม่ไทย จ้ามวนมวนจากเล่นน้ำสงกรานต์วันปีใหม่ไทยก็สนุกสนาน สนุกสนานปีใหม่มาแล้วมาแล้วมาถึงวันปีใหม่ไทยเล่นสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ก็เล่นอยู่คนเดียวไม่ต้องข้องเกี่ยวกับโควิดอะไรเลย ปลอดภัยไร้กังวลไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดเพราะว่ามันไม่ติดเพราะว่าฉันอยู่คนเดียวนะ เล่นสงกรานต์ปลอดภัยสบายดีมีทีวีมีรอยยิ้มฉันสบายจริงเอ่ยสงกรานต์เล่นคนเดียวไม่ติดโควิดชีวิตไม่ต้องคิดมากอะไรเลยเล่นสงกรานต์วันนี้เล่นคนเดียวสบายจริงเที่ยวสุขกันนะเอ่ย จ้าก็เล่นสงกรานต์ สบายสบาย ในเรื่องเล่าของที่โควิดนะตอนนี้จ้า เล่นสงกรานต์ก็บ่ต้อง ห่วงกังวลถึงเรื่องว่าสิติดโควิดเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียว <laughs> เล่นสงกรานต์คนเดียวสบายจริงเอ่ยไม่ต้องกังวลว่าจะติดโควิดลองถึกแน่บ่ถึกแน่จ้า สงกรานต์สงกรานต์มาแล้วสงกรานต์สงกรานต์มาแล้วเล่นคนเดียวสบายจริงๆ เล่นน้ำสงกรานต์ สงกรานต์มาแล้วสนุกสนานฉันยิ้มเบิกบานสบายใจจริงเอ่ยเล่นสงกรานต์ไม่ตั้งกังวลโควิดว่าจะติดไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นนะเอ่ยเล่นสงกรานต์ให้สนุกฉันมีความสุขเพราะไม่ต้องกลัวโควิดเอ่ยเล่นสงกรานต์สบายดีมีแหงจิตใจแข็งแกร่งเพราะว่าไม่มีเรื่องโควิดทั้งนั้นเลย จ้ามวนๆกับมือนี้ก็เล่นสงกรานต์พร้อมดอกคูณพร้อม บรรยากาศดีๆแม่น้ำมูล เจอกันในคลิปหน้าจ้าสงกรานต์ไม่ติดโควิดเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวมวนๆไม่แต่มวนกับมวนสบายดีสวัสดีจ้า